กล้าหน่อยบิ๊กตู่ชาติจะเสียหายแก้ปัญหาสร้างรถไฟฟ้าอย่าเป็นรัฐบาลแห่งความย้อนแย้งเหลือไปเห็นเฟซบุ๊กของดร.สามารถราชพลสิทธิ์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ออกมาตอกย้ำความไม่ชอบมาพากลในการดำเนินโครงการรถไฟฟ้า2สายของการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.คือรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกและสายสีม่วงใต้โดยทั้งสองสายนี้ต่างก็มีเส้นทางลอดใต้เกาะรัตนโกสินทร์และใต้แม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายซึ่งได้เปิดใช้งานแล้วแต่รฟม.กลับใช้เกณฑ์ประมูลต่างกันมีการดำเนินการที่ย้อนแย้งอย่างเห็นได้ชัดโดยการประมูลก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายช่วงหัวลำโพงบางแคซึ่งต้องขุดเจาะอุโมงค์ใต้เกาะรัตนโกสินทร์และลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นโครงการแรกของประเทศไทยนั้นรฟม.ใช้เกณฑ์ประมูลโดยพิจารณาข้อเสนอด้านเทคนิคก่อนผู้ผ่านเกณฑ์ด้านเทคนิคจะต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่า 70% จึงจะพิจารณาข้อเสนอด้านราคาต่อไปปรากฏว่ารฟม.สามารถคัดเลือกผู้รับเหมาที่ทำให้งานก่อสร้างสำเร็จสมบูรณ์ตามความต้องการและได้เปิดใช้งานรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินไปแล้วในปี 2562 ทั้งที่ผู้รับเหมาชนะการประมูลไม่เคยมีประสบการณ์ในการขุดเจาะอุโมงค์ใต้เกาะรัตนโกสินทร์และใต้แม่น้ำเจ้าพระยามาก่อนเลยแต่รอบนี้เมื่อรฟม.เปิดประมูลหาผู้สัมปทานก่อนสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกในปี 2563 ซึ่งบางส่วนงานก่อสร้างจะต้องขุดเจาะอุโมงค์ใต้เกาะรัตนโกสินทร์และใต้แม่น้ำเจ้าพระยาเช่นเดียวกันซึ่งตอนเริ่มประมูลรฟม.ก็ใช้เกณฑ์การประมูลเหมือนกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายทุกประการแต่ได้ปรับเพิ่มคะแนนด้านเทคนิคจากเดิม 70% เป็นไม่น้อยกว่า 85% เพราะต้องการให้ผู้ที่จะได้รับสัมปทานหรือผู้รับเหมามีความสามารถสูงขึ้นแต่เมื่อถึงวันยื่นประมูลข้อเสนอรฟม.กลับลุกขึ้นมาเปลี่ยนเกณฑ์ใหม่ จะพิจารณาข้อเสนอด้านเทคนิคพร้อมกับข้อเสนอด้านผลตอบแทนควบคู่กันไปด้วยโดยให้คะแนนด้านเทคนิค 30% และคะแนนด้านผลตอบแทนถึง 70% ใครได้คะแนนรวมสูงก็ชนะการประมูลไปเลยโดยให้เหตุผลว่าจำเป็นต้องได้ผู้ชนะการประมูลที่มีประสบการณ์และสมรรถนะสูงซึ่งทำไมแลดูย้อนแย้งกับเหตุผลของรฟม.ที่อ้างว่าต้องการได้ผู้ชนะการประมูลที่มีประสบการณ์และสมรรถนะสูงขึ้นโดยสิ้นเชิงเพราะแทนที่จะพิจารณาเกณฑ์ด้านข้อเสนอด้านเทคนิคที่เข้มข้นขึ้นแต่รฟม.กลับไปลดเกณฑ์การพิจารณาด้านเทคนิคลงมาผลพวงจากการลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงกฎการประมูลกลางอากาศดังกล่าวจึงส่งผลให้จนถึงเวลานี้การประมูลรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกต้องล่าช้ากว่าแผนเดิมไปแล้วประมาณ1ปีส่งผลต่อความเสียหายให้แก่ประเทศมากกว่า 43,000 ล้านบาทโดยที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ซึ่งรับรู้เรื่องราวสายสนกลในกลับได้แต่นั่งทำตาปริบๆนอกจากรถไฟฟ้าสายสีส้มที่คาราคาซังแล้วขณะนี้รฟม.กำลังประมูลการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ช่วงเตาปูนราชบูรณะซึ่งต้องก่อสร้างอุโมงค์ใต้เกาะรัตนโกสินทร์และใต้แม่น้ำเจ้าพระยาเช่นเดียวกันแต่รฟม.ยังดั้นเมฆใช้กฎใหม่ซึ่งต้องพิจารณาข้อเสนอด้านเทคนิคพร้อมกับข้อเสนอด้านราคาด้วยโดยอ้างเหตุผลทำนองเดียวกันกับการประมูลรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกเลย นี่เป็นความย้อนแย้งที่ทำให้หลายฝ่ายแสดงความกังวลว่าแทนที่จะทำให้การประมูลราบรื่นก็กลับมีแนวโน้มยุ่งยิ่งขึ้นและอาจทำให้รัฐต้องเสียค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างสูงกว่าที่ควรจะเป็นเหลือบไปดูโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวคูคตสมุทรปราการระยะทาง 68 กิโลเมตรที่กรุงเทพมหานครได้เจรจาผ่าทางตันเรื่องหนี้ค้างค่าจ้างเดินรถไฟฟ้าและหนี้ค้างค่าก่อสร้างที่รัฐให้เอกชนคู่สัญญาสำรองจ่ายไปก่อนวงเงินรวมนับแสนล้านบาทก่อนจะได้ข้อยุติว่าให้ต่อขยายสัมปทานรถไฟฟ้า 30 ปีให้แก่บมจ.ระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือ BTS แต่เมื่อชงข้อเสนอต่อขยายสัญญาสัมปทานไปยังครม.กลับถูกมือดีในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันหยิบมาเป็นประเด็นทางการเมืองหวังใช้เป็นข้อต่อรองทางการเมืองจนทำให้นายกไม่กล้าตัดสินใจอะไรลงไปได้แต่ซื้อเวลาไปวันๆทำให้มูลหนี้ที่กทม.ต้องแบกรับจ่อทะลักเป็นดินพอกหางหมูตามไปอีกโครงการด้วยเหตุผลเหล่านี้หลายฝ่ายจึงได้เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกเร่งผ่าทางตันปัญหาคาราคาซังที่เกิดขึ้นจะตัดสินใจอย่างไรก็ให้เลือกเอาสักทางเถิดจะไฟเขียวต่อขยายสัญญาสัมปทานให้กับ BTS หรือจะล้มกระดานล้างไพ่กันใหม่เอายังไงก็เอาสักอย่างเพราะหากยังเอาแต่นั่งหายใจรวยรินเพื่อซื้อเวลาไปวันๆก็รังแต่จะสร้างความเสียหายไม่เป็นผลดีกับทุกฝ่ายเพราะจะอย่างไรเสียหากถึงท้ายที่สุดแล้วกทม.เกิดชักดาบไม่มีปัญญาจ่ายหนี้คงค้างให้กับเอกชนก็ไม่พ้นที่รัฐบาลและคลังจะต้องยื่นมือเข้ามารับภาระนี้แทนอยู่ดีไหนๆในแบบเรียนหนังสือเด็กมัธยมต่างก็เชิดชูนายกลุงตู่ว่าเป็นสุดยอดผู้นำระดับโลกที่กล้าตัดสินใจอย่างกล้าหาญรวดเร็วฉับพลันเพื่อผ่าทางตันประเทศไทยแต่ที่เห็นเป็นมาเป็นไปตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นกลับไม่เป็นอย่างที่พูดเอาไว้เหตุใดมันจึงย้อนแย้งกับบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ชนิดหน้ามือเป็นหลังเท้าเอาได้แค่ fake news ก็ยังทำเอาผู้นำเหลืออดนี่ยังจะจดบันทึกเป็น fake history กันอีกหรือธงชัยคำวิเศษสืบจากข่าวรายงาน